เริ่มต้นลงทุนกับหุ้นและกองทุนรวมได้แล้ววันนี้ ง่ายๆ เพียงแค่ download แอป KKP Mobile
ออกแบบการเงินทุกเรื่องการเงินที่คุณออกแบบได้ ลงทุนใครว่ายาก เริ่มต้นลงทุนฉบับ Basic สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจอยในออกแบบการเงินทุกเรื่องการเงินที่คุณออกแบบได้นะคะ วันนี้นะคะออกแบบการเงินเราจะพูดกันถึงเรื่องนะคะลงทุนใครว่ายาก เริ่มต้นลงทุนฉบับ Basic ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะจะมีคำถามถามเพื่อนๆค่ะว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับคำว่าการลงทุน มองว่าเป็นเรื่องยากหรือเปล่า เรื่องไกลตัวหรือเปล่า หรือเพื่อนๆคนไหนนะคะเคยลงทุนนะคะแบบไหนบ้างนะลองแชร์ประสบการณ์เล่าให้จะฟังในคอมเมนต์หน่อยค่ะ สำหรับจอยเองนะคะถ้าจะให้แชร์ประสบการณ์การลงทุนเนาะก็จอยเนี่ยก็เป็นมนุษย์เงินเดือนคนหนึ่งนะคะการลงทุนของจอยเนี่ยก็เริ่มต้นจากเหมือนคราวที่แล้วแหละที่เราพูดกันก็คือเรื่องของการจัดพอร์ตการลงทุนจากเงินโบนัสที่เราได้มาใช่ไหมเวลาจะได้โบนัสมาจอยก็แบ่งส่วนหนึ่งก้อนหนึ่งนะเอามาลงทุน และหลังจากนั้นค่ะจอยก็ลงทุนต่ออีกนะก็คือเงินเดือนของจอยที่ได้รับมาแต่ละเดือนเนี่ยจอยก็ตัดออกไปนะคะออมเขาเรียกว่าเป็นค่าใช้จ่ายเพื่อการออมและการลงทุนเนาะที่เราพูดกันไปใน EP แรกๆเลยนะคะเอามาลงทุนสมมุตินะคะว่าถ้าจอยตัดเงินออมออกมาเดือนละ 5,000 บาท แล้วเอามาลงทุนนะคะเดี๋ยวเรามาอธิบายด้วยภาพนี้ให้เข้าใจง่ายๆไปพร้อมกันค่ะ ภาพนี้นะคะอธิบายให้เข้าใจไปพร้อมกันนะคะก็คือแกนนอนนะคะจะพูดถึงอัตราผลตอบแทนคาดหวังค่ะก็จะมี 2% 5% 7% แล้วก็ 10% นะคะส่วนแกนตั้งนะคะก็จะพูดถึงระยะเวลาในการลงทุนค่ะตั้งแต่ 5 ปีไปจนถึง 30 ปีเลย ทีนี้นะเพื่อนๆมาดูแถวแรกไปพร้อมกันแนวนอนนะคะที่ 2% ค่ะถ้าเพื่อนๆนะคะออมเงินตัดเดือนเดือนละ 5,000 บาทมาลงทุนนะคะแบบทบต้นระยะเวลา 5 ปี คาดหวังผลตอบแทนที่ 2% นะคะเมื่อระยะเวลาครบกำหนดที่ 5 ปีเพื่อนๆจะมีมูลค่าพอร์ตการลงทุนนะคะอยู่ที่ประมาณ 315,000 บาทนะคะและแถวเดียวกันเลยนะคะขวามือสุดค่ะหากนะเพื่อนๆลงทุนโดยได้รับผลตอบแทนคาดหวังที่ประมาณ 10% ต่อปีนะคะผ่านไป 5 ปีค่ะ มูลค่าพอร์ตทบต้นนะคะที่เกิดขึ้นของเพื่อนๆก็จะอยู่ที่ประมาณ 387,000 กว่าบาทนะคะก็เห็นว่าความแตกต่างเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 70,000 กว่าบาท อาจจะไม่ใช่ตัวเลขที่แบบเห็นแตกต่างชัดเจนนะคะทีนี้ลองมาดูค่ะถ้าเกิดเพื่อนๆนะคะลงทุนมีระยะเวลาการลงทุนที่ 30 ปีแถวล่างสุดเลยนะคะผลตอบแทนที่ได้รับเนี่ย 2% เหมือนกันนะคะพอร์ตการลงทุนของเพื่อนๆเนี่ยจะมีมูลค่าพอร์ตอยู่ที่ประมาณ 2,400,000 กว่าบาทนะและแถวเดียวกันเลยค่ะขวามือสุดนะคะถ้าเพื่อนๆสามารถลงทุนที่ผลตอบแทนคาดหวังประมาณ 10% แล้วก็ทบต้นเป็นระยะเวลา 30 ปีนะคะพอร์ตของเพื่อนๆเนี่ยจะมีมูลค่าประมาณ 11 ล้านบาท ความแตกต่างคือ 9 ล้านเลยนะคะ เยอะขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดนะ จากนั้นนะคะเรามาดูตารางภาพที่ 2 นี้นะคะ ประกอบเพิ่มเติมค่ะ สมมุติว่าจอยก็ออมเงินทุกเดือนนะ เดือนละ 5,000 บาทไปเรื่อยๆนะ แต่ว่าเงินเดือนของจอยเนี่ยก็ปรับเพิ่มขึ้นทุกปี เหมือนเราได้โบนัสทุกปีค่ะ เมื่อจอยได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นนะ จอยก็เปลี่ยนนะ เพิ่มการลงทุนจากเดือนละ 5,000 บาท เป็นเดือนละ 10,000 บาทค่ะ ตารางเดิมเลยนะคะออมทุกเดือนเดือนละ 10,000 บาทเอามาลงทุนค่ะ ถ้าระยะเวลาลงทุน 30 ปีนะ ดูแถวล่างสุดเลย 30 ปี ที่ผลตอบแทน 2% เนี่ย พอร์ตของจอยจะมีมูลค่าประมาณ 5 ล้านบาท ก็จะเห็นว่าโตขึ้นจากที่ลงทุนเดือนละ 5,000 ที่ 2 ล้าน4พอสมควรนะคะ จากนั้นแถวเดียวกันเลยค่ะ ขวามือสุดนะคะ ลงทุนต่อค่ะ ก็คือ ลงทุนนะ โดยได้รับผลตอบแทน 10% นะคะ ทบต้น 30 ปี มูลค่าพอร์ตของจอยเนี่ยจะโตเป็นประมาณ 22 ล้านเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งตัวเลข 22 ล้านเนี่ยนะเพื่อนๆ จริงๆ เท่ากับเราวางแผนเพื่อการเกษียณได้เลยนะคะ จากที่จอยเล่ามาทั้งหมดเนี่ยค่ะ จริงๆแล้วเนี่ย การที่เราแค่ลงทุนเดือนละ 5,000 เดือนละ 10,000 ทุกๆเดือนเนี่ย จริงๆมันมีเขาเรียกว่ากลยุทธ์การลงทุนที่แอบซ่อนอยู่นะเพื่อนๆ สิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าพลังของการลงทุนแบบทบต้นค่ะ มันคือคอนเซปต์เดียวกับเขาเรียกว่าดอกเบี้ยทบต้นที่อัลเบิร์ตไอน์สไตน์เนี่ยเขากล่าวไว้เลยนะ เขาบอกว่าอันนี้มันถือเป็นสิ่งมหัศจรรย์อันดับ 8 ของโลกเลยนะ ว่าทบต้นแล้วเราได้ผลตอบแทนที่มันแบบ เพิ่มมูลค่ามากขึ้นนะคะ ซึ่งนะคะปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของพลังการลงทุนแบบทบต้นมีอยู่ด้วยกัน 3 ปัจจัย ปัจจัยแรกเลยก็คือเรื่องของอัตราผลตอบแทนนะปัจจัยที่ 2 ก็คือเรื่องของระยะเวลาในการลงทุน และปัจจัยที่ 3 ก็คือเรื่องของเงินลงทุนที่เราใส่เข้าไปค่ะทีนี้เรามาพูดกันถึงแต่ละปัจจัยบ้าง ปัจจัยแรกนะ ปัจจัยที่ 1 เรื่องของอัตราผลตอบแทน 2% 5% 7% 10% นะคะ สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องทำการบ้านต่อก็คือ เอ๊ะ แล้วเราลงทุนอะไรล่ะ ที่ได้ผลตอบแทน 2% 5% 7% หรือว่า 10% นะคะ บางคนอาจจะบอกว่า โอ๊ย มันมีความเสี่ยงนะ ถ้าจะไปเลือกสินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่ง เราจัดพอร์ตการลงทุนไหม ให้พอร์ตการลงทุนของเราเนี่ยมีผลตอบแทนนะ รวมของพอร์ตประมาณ 5% หรือ 7% หรืออีกนัยยะหนึ่งนะ ถ้าเกิดเราบอกว่าเราเลือกลงทุน 10% เนี่ย เราก็ต้องคิดแล้วนะว่า เอ๊ะ มันมีสินทรัพย์อะไรที่ลงทุนทบต้นนะ 30 ปี ทุกปีเราได้ผลตอบแทน 10% มันมีหรือเปล่านะ เพื่อนๆก็ต้องลองพิจารณาด้วยนะคะ ว่ามันสามารถทำได้มากน้อยแค่ไหน ทีนี้ค่ะ ในปัจจัยข้อแรกเนี่ยเรื่องของผลตอบแทนบางทีเรา control ค่อนข้างยากเนาะ ตลาดเราไม่รู้ว่า เอ้ย ผลตอบแทนมันจะดีไม่ดี มาดูปัจจัยที่ 2 ที่เราอาจจะสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสไตล์การลงทุนของเรา บางทีเราอาจจะมองว่าปัจจัยแรกเรื่องผลตอบแทนมัน control ยากเนาะ แล้วก็มาดูเรื่องของระยะเวลาการลงทุนค่ะ ซึ่งนะคะระยะเวลาการลงทุนเนี่ย ถ้าเกิดเราบอกว่าวันนี้เราเริ่มลงทุนตั้งแต่เราอายุยังน้อยๆอ่ะ เราจะมีระยะเวลาในการลงทุนแบบทบต้นเนี่ยค่อนข้างเยอะนะ แต่ถ้าบอกว่าวันนี้เราเริ่มต้นช้านิดนึงนะคะ ลงทุนเมื่ออายุมากขึ้นแล้วเนี่ยให้มาดูปัจจัยที่ 3 ต่อค่ะ ปัจจัยที่ 3 ก็คือเรื่องของเงินลงทุนที่เราใส่เข้าไป ถ้าเราบอกว่าวันนี้เราอายุเยอะละ ไม่มีระยะเวลาการลงทุนนานแล้วล่ะ เราใกล้จะเกษียณแล้วอย่างเงี้ย เราก็มาดูเพิ่มเงินลงทุนค่ะจาก 5,000 เป็น 10,000 บาทนะเพราะว่าบางทีที่เราอายุเยอะขึ้นเนี่ยเราอาจจะมีรายได้ที่มากเราสามารถเก็บออมได้มากขึ้นก็เอาเงินไปลงทุนในส่วนนี้มากขึ้นนะคะก็จะเห็นว่าเนี่ยคือเขาเรียกว่าเหมือนกลยุทธ์การลงทุนที่มันสอดแทรกอยู่นะใน 5,000 บาทหรือ 10,000 บาทที่เราไปลงทุนนะคะและกลยุทธ์การลงทุนที่2นะคะที่มันสอดแทรกอยู่นะคะก็คือกลยุทธ์การลงทุนแบบ DCA นะคะ Dollar Cost Average นะคะก็คือกลยุทธ์การลงทุนค่ะที่เราลงทุนด้วยเงินลงทุนทุกๆเดือนนะคะเท่ากันอย่างสม่ำเสมอภายใต้ระยะเวลาการลงทุนช่วงหนึ่งเราลงทุนแบบไม่สนใจราคาของสินทรัพย์เลยนะคะอาศัยความสม่ำเสมอทุกๆเดือนที่ลงทุนนะคะโดยนะคะคอนเซปต์ของเขาคือต้องการนะเหมือนชื่อเลย Dollar Cost Average ก็คือทำให้ต้นทุนหรือว่า cost เนี่ยโดยรวมต่ำลงนะคะต้นทุนถัวเฉลี่ยต่ำลงนั่นเองนะคะเมื่อต้นทุนเราต่ำลงเนี่ย พอร์ตของเราก็จะมีกำไรเกิดขึ้นนะคะอย่างภาพนี้ค่ะที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะคะก็เห็นว่าเส้นล่างนะคะก็เป็นเส้นการลงทุนแบบ DCA จะทำให้ต้นทุนถัวเฉลี่ยของเราเนี่ยถูกลงแต่ก็มีข้อควรระวังนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ลงทุนแบบ DCA นี้นะก็คือ1เลยนะเราจะต้องคัดเลือกสินทรัพย์ที่เราลงทุนนะเป็นสินทรัพย์ที่มีคุณภาพเพราะว่าถ้าเราไปเลือกสินทรัพย์ที่แบบมันไม่มีเทรนด์การเติบโตแนวโน้มไม่ดีนะคะยิ่งเรา DCA ลงทุนทุกเดือนเนี่ยมันก็จะทำให้พอร์ตของเราเนี่ยติดลบไปเรื่อยๆและข้อที่2อีกข้อหนึ่งนะคะก็คือถ้าเราลงทุน DCA ก็ควรจะมีการกระจายการลงทุนแบบ DCA ในหลายๆสินทรัพย์นะคะเพื่อถัวเฉลี่ยความเสี่ยงเช่นเดียวกันค่ะวันนี้ฟังมาถึงตรงนี้เพื่อนหลายคนก็บอกว่าอุ๊ยสนใจแล้วล่ะแค่ลงทุนเดือนละ 5,000 เดือนละ 10,000 บาทเองมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยนะการลงทุนนะคะจอยก็มีบริการนะคะของ EDGE Intelligent Portfolio ค่ะเป็นพอร์ตการลงทุนวิถีใหม่ในแบบที่เป็นคุณนะคะสามารถเปลี่ยนเรื่องของการลงทุนให้เป็นเรื่องง่ายด้วยตัวเองแล้วก็มั่นใจไปกับพอร์ตการลงทุนที่มีคุณภาพและมีที่ปรึกษาการลงทุนมืออาชีพนะคะคอยให้บริการค่ะ ซึ่งเพื่อนๆนะคะถ้าเกิดสนใจที่จะลองลงทุนนะคะกับEDGE Intelligent Portfolio เนี่ยก็ง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆสามารถไป download นะคะแอปพลิเคชัน KKP Mobile เหมือนเดิมนะแล้วก็เลือกนะคะที่ EDGE Invest นะคะจากนั้นก็เลือกไปที่ Intelligent Portfolio ค่ะสิ่งที่เตยชอบมากเลยนะเพื่อนๆเพื่อนลองดูนะเขานะจะให้เราทำแบบประเมินความเสี่ยงนะแล้วก็มีพอร์ตการลงทุนอยู่6พอร์ตนะเป็นลงทุนในกองทุนรวมให้กับเรานะคะเขาจะเปรียบเทียบเป็นสัญลักษณ์ของสัตว์ค่ะและออกแบบการเงินวันนี้นะคะลงทุนใครว่ายากเริ่มต้นลงทุนฉบับ Basic นะคะจอยคิดว่าเพื่อนๆคงเห็นแล้วนะว่าเราสามารถออมเงินทุกเดือนเดือนละ 5,000 บาท 10,000 บาทแล้วไปลงทุนโดยอาศัย2กลยุทธ์ที่จะพูดถึงไปค่ะก็คือพลังการลงทุนแบบทบต้นนะมี3ปัจจัยที่เกี่ยวข้องปัจจัยที่1ก็คือเรื่องของผลตอบแทนปัจจัยที่2เรื่องของระยะเวลาการลงทุนและปัจจัยที่3เรื่องของเงินลงทุนที่เราใส่เข้าไปส่วนกลยุทธ์การลงทุนที่2นะคะก็คือ DCA ค่ะลงทุนอย่างสม่ำเสมอเพื่อทำให้ต้นทุนถัวเฉลี่ยของเราเนี่ยต่ำลงแล้วพอร์ตของเราก็เกิดกำไรขึ้นนั่นเองค่ะวันนี้นะคะหมดเวลาแล้วแล้วพบกันใหม่นะคะกับออกแบบการเงินทุกเรื่องการเงินที่คุณออกแบบได้วันนี้สวัสดีค่ะ
เริ่มต้นลงทุนกับหุ้นและกองทุนรวมได้แล้ววันนี้ ง่ายๆ เพียงแค่ download แอป KKP Mobile